อาจารย์เป็นบุคคลหนึ่งที่มีอิทธิพลทางการเมือง แล้วก็มีมีการต่อสู้ทางด้านการเมืองมาอย่างยาวนานครับ ผมอยากสอบถามในมุมของอาจารย์ว่าในปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์ได้ได้พบเห็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ในในทัศนะของอาจารย์เห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ต่อสู้มาตอนนี้ประสบผลสำเร็จหรือยังหรืออะไรยังครับ
ค่ะคือหนูอยากทราบว่าตอนที่อาจารย์เป็นผู้นำแรกๆอาจจะมีคนต่อต้านหรือไม่เข้าใจเราบ้างในขณะที่เราก็กำลังพัฒนาตัวเองอยู่อาจารย์มีแนวคิดที่จะแบบดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงคะ
ตอนร่วมกับพอดีมันลองทำกลุ่มรวมพลังขึ้นมาขับเคลื่อนเลยเป็นพรรคพลังธรรมเราประกาศเป้าหมายของพรรคว่า จะทำการเมืองให้มีคุณธรรมนำประชาให้ผาสุก พอตั้งเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณว่าคุณธรรมมันนำการเมืองหรือเปล่าล่ะ
ครับ
มันก็กลายเป็นอิทธิพลเงินนำการเมืองฉะนั้นถ้าพูดถึงความไม่สำเร็จของพลังธรรมที่ผมช่วยขับเคลื่อนอยู่ไม่เข้าเป้าความคิดผม
ครับผม
ถ้าเข้าเป้าวันนี้การเมืองไทยไม่มีปัญหาอย่างนี้ ถูกไหม ก็เป็น ขอไปถึงเป็นความบกพร่องครั้งสำคัญของคนรุ่นผมนะ เลยทิ้งภาระให้คนรุ่นคุณ ก็เลยเกิดกลุ่มบางส่วนในคนวัยเดียวคุณให้มันจบที่รุ่นเรา ก็เป็นอย่างนั้น ไหม พอจบผมชวนนึก เรารุ่นก่อนเขามันต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันไหมทิ้งสังคมให้คนรุ่นนี้มาประกาศอย่างนี้เนี่ย เออเรานี่แย่มากๆเลย เสียใจเหมือนกัน ไม่ใช่เสียใจเพราะมีคนรุ่นคุณมาประกาศนะเสียใจเพราะเราทำให้ไม่สำเร็จ เรียกว่าพี่น้องผมพี่สะใภ้ผมไม่กล้าเข้าหน้าเลย ผิดหูเมื่อไหร่พ่อเวียงโอ้โห ไม่เคยถนอมน้ำใจเขาเลยอ่ะ เพราะแค่สู้ตัวเองก็หนักแล้ว คำพูดคนอื่นนะผิดหูเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อนั้นเลยไม่มีใครกล้าเข้าหน้าเลย เดี๋ยวนี้เลยต้องเอาใจเขาหนักเลยเพื่อชดใช้ ความรู้สึกในช่วงนั้น มันเป็นการเบียดเบียนความรู้สึกผู้อื่น หนักกว่าเบียดเบียนเอาเงินอีก เพราะคุณกระทบความรู้สึก กระทบจิตใจเขา ในแง่กฎแห่งกรรมเนี่ย วิบากกรรมเนี่ย ชดใช้อีกหลายชาตินะ รู้อยู่กับมันว่าสุขคืออะไรทุกข์คืออะไร สุดท้ายสุขกับทุกข์เนี่ยเลือกอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ ถ้าคุณเลือกสุขคุณจะต้องมีความทุกข์ เพราะมันเป็นเหรียญสองด้าน ถ้าคุณอยากจะอยู่ไม่เป็นสองคุณจะเป็นหนึ่งคุณต้องไม่สุขไม่ทุกข์ให้ได้ในทุกเรื่อง เหนือคนไหม ไม่มีใครทำให้ฉันสุขและทุกข์ได้แล้วในชีวิตคุณว่าจะเป็นผู้นำสุดยอดไหม สุดยอดแล้วไม่ใช่คนนิ่งเฉย เป็นก้อนหิน เป็นคนที่มีความขยันการงานอยากจะรับใช้คนอื่นหมดเลยเพราะไม่ไม่อยู่เหนือความสุขความทุกข์แล้วอยู่เหนือตัวเองได้แล้วควบคุมได้แล้ว สูงสุด อันนี้แหละนิพพาน อันนี้แหละอรหันต์ คือ ค้นพบว่า ในชีวิตเราเราไม่มีสิ่งลึกลับในชีวิตเราอีกต่อไปไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตเราอีกต่อไป เพราะเราเข้าถึงหมดแล้ว